เจ็ดสิบบาท อืมนี่ถุงนี่หมดถุงนี่เจ็ดสิบบาทเพราะว่าเรารับมาแล้วเก้าสิบเราก็มาขายเจ็ดสิบ
หลายอย่างเลยเนาะอันนี้เขาขายแปดสิบเมื่อกี้นี่คนนี่เลย โอ้โหมันซื้อน้ำตาลกับแกงเย็ดไหม
คันคันห้าสิบก็ขาดทุนหลายโพดแล้วว่ะ
เขาเขาคั่วกับเขาคั่วกับสิบบาท
รับมาแล้วเก้าสิบขายเจ็ดสิบ
เขาก็ที่เป็นแปดสิบพอดีนะ
เขียดโม่เขียดโม่
เนี่ยเลย
จักบาทละยายทายแล้ว
ไปเลยเจ็ดสิบบาท
ฮะ เจ็ดสิบ
เขาขายในถุงแปดสิบจริงน้ำถุงเงิน
อืม
หมูใหญ่เลยเป็นหมูใหญ่หมูว่านหมูน้อย
เออโม่ใหญ่
ว่านหมูน้อยหมูใหญ่
เขียดโม่เขียดโม่
หมูหมู เอาคนดังที่ไหน ไปบนของเรา
เขียดตับเขียดอันนี้ก็มีตอนนี้เขียดก็เอิ้นเขียดหยังนี่
ที่เหลือง
นี่ไหมเขียดเหลืองบ่นี่
ที่เหลืองเป็นเป็นเหลือง
โอ้เขียดเหลือง
ที่เหลืองเป็น ตัวหมูก็ได้ไล่กันหมูเลย
อืม แต่กี้เคยเห็นหลายๆน้ำห้วยบ่บ่เคยกินจักเทื่อนี่นึกว่ามันกินบ่ได้นี่
พวกกับพวกหลุดเนี่ย
ซุมนี้มันไข่อยู่เทิงขอนบ่แม่นบ่
ในกี่ดินเท่าไหร่นี่มันปลายางเออ
แม่นบ่ แม่นบ่
นั่งคนนี้บ่หนีแล้วคนนั่งยังไฟเสื้ออยู่ อันคือมันไม่แห่ ที่เหลืองมันบ่เตียงเลยตรงปุ๊บโดดมันบ่แห่เลย
อืม
มองมันแห่วะ
ซุมใดซั่นมันนั่นเป็นไข่เป็นฟอดอยู่เทิงๆ ขอนไม้แหม
สิก็ปาด
โอ้เขียดตะปาดอันนั้นเขียดตะปาดกินบ่ได้แม่นบ่
ได้เขาย่ำกินอะไรมันเหนียว
เออ
แค่พูดกันล่ะ พูดง่ายเลย
ตกลงราคากันได้แล้วครับแปดสิบบาทคั่วให้พร้อมว่าซั่นเอาจัดเลยบัด
มันก็สิปาดแล้วดิ
เขียดโม่เขียดเหลือง